นี่นะฮะคือข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ เบอร์รวงยาวคัดพิเศษนะครับ อายุได้สองเดือนหลังปักดำนะครับกำลังจะเข้าสู่ระยะการตั้งท้องนะฮะ นะฮะ จะเห็นว่าลำต้นเขา เริ่มจะกลมแล้วนะฮะ เริ่มจะนะฮะเริ่มจะนะครับแต่ยังไม่กลมสนิทนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เริ่มจะกลมนะครับ วันนี้วันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สองกันยาแล้วนะครับ ข้าวไวแสงส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเข้าสู่ นะครับการตั้งท้องนะครับ ลำต้นจะเริ่มกลมแล้วนะฮะเข้าเดือนกันยานะครับ พอเดือนตุลาเขาก็จะ แทงช่อนะครับแทงช่อดอกออกรวงให้เราเห็นนะฮะ สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ วันนี้ผมนายชัดเจนพาทุกท่านมาดูนะครับแปลงข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ เป็นเบอร์คัดนะครับเป็นเบอร์เอ่อเป็นเบอร์รวงยาวคัดพิเศษนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับก็ปลูกไว้ทั้งหมดสองไร่นะครับแปลงตรงนี้หนึ่งไร่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอีกหนึ่งไร่นะครับได้ข้าวมาหนึ่งกระสอบนะครับก็ทำการปักดำไปสองไร่นะครับสองไร่ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะฮะ เอ่อข้าวอายุสองเดือนหลังดำนะครับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้าตัวนี้จะเป็นข้าวที่ไวแสงนะครับ เป็นข้าวไวแสงก็ แทงช่อดอกออกรวงตามช่วงแสงของของของฤดูกาลเนาะนะครับตอนนี้ก็สองเดือนแล้ว นะครับปักดำไปวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบ เดือนมิถุนายนนะครับยี่สิบปลายเดือนมิถุนาตอนนี้วันที่สองกันยาแล้วนะฮะสองกันยามิถุนาสิงหากันยาก็สองเดือนนะครับสองเดือนนิดๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ แตกกาบแตกกอได้เต็มที่นะครับแตกกาบแตกกอได้เต็มที่แล้วก็กำลังจะกลมนะครับคือสะสมอาหารอยู่นะครับกำลังจะกลมก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใกล้ๆเขาเป็นยังไงนะครับ สภาพทั้งแปลงโดยรวมนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ที่เห็นขึ้นมานี่คือผักปอดนานะครับสองสองต้น สามต้น นะครับผักปอดนาเดี๋ยวก็เก็บออกครับไม่ได้ยาก แต่ตอนนี้เอามาให้ดูว่านะครับเขาไปถึงไหนเนาะ แปลงที่ดำก่อนนี้นะครับจะเป็น เบอร์รวงยาวพิเศษนะครับ ส่วนอีกแปลงสองแปลงใหญ่นะครับด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นสายของพ่อสีนุ่นนะครับจะดำทีหลังนะครับห่างกันประมาณหนึ่งเดือนนะครับสองแปลงนี้ นะครับสองเบอร์นะพูดง่ายๆว่าสองเบอร์เนาะ นะครับอันนี้เป็นเบอร์รวงยาวคัดพิเศษนะครับ อ่าอันนี้ได้มาจาก ทีมป่าคายนะครับ ทีมป่าคาย สนับสนุนเมล็ดพันธุ์มาแบ่งปันมาก็ทำการปลูกต่อเนาะนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการแต่งหน้านะครับ แต่งหน้าแต่งหน้าข้าวนะครับคือ เอ่อ ทำให้เขียวเสมอกันเนาะนะครับโดยการหว่านปุ๋ย นะครับผมทำผมหว่านปุ๋ยไปรอบแรกก็นู่นแหละครับเดือนกรกฎานะครับ มาสิงหาก็ เอ่อทำการหว่านในจุดที่ข้าวเขาเขียวไม่ไม่เท่าเพื่อน นะครับเขียวไม่เสมอเพื่อนก็หว่านไปอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อให้เขาเขียวเสมอกัน นะครับแต่งหน้าให้เขาก่อนที่จะรับรวงนะครับก็วางแผนว่าจะรับรวงในช่วงประมาณกลางๆกันยานะครับ นะครับประมาณกลางๆกันยาไม่เกินไม่เกินยี่สิบกันยาจะหว่านรับรวงอีกรอบหนึ่งนะครับระหว่างนี้ก็อาจจะทำการพ่นปุ๋ยพ่นฮอร์โมนพ่นพ่นธาตุอาหารรองเสริมไปบ้างนะครับ ในจุดที่มัน นะเขียวไม่เท่าเพื่อนเนาะก็เป็นการปรับแต่งหน้าให้เขาเขียวเท่ากันเจริญเติบโตเท่ากันนะครับ เอามาซูมดูใกล้ๆนะฮะ นี่นะฮะอันนี้คือลักษณะกอเขานะครับเป็นข้าวกอตั้งนะครับ นะครับทรงกอตั้งเป็นรูปตัว วี เนาะ นะครับสำหรับข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเนาะ นะครับ ต้นเตี้ยนะครับเนี่ยครับ สูงขึ้นมาแค่ไม่กี่เซนนะครับจากพื้นนะครับ ก็ประมาณ เมตรหนึ่งไหมครับเนี่ยร้อยเซนนะครับได้อยู่นะครับแล้วก็แตกกอดีมากนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ กอหนึ่งนี่ก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบนะครับเกือบยี่สิบมั้งครับเนี่ยนะครับ นะ ลำ ลำเริ่มจะกลมแล้วนะครับ กำลังเข้าสู่ช่วงระยะการตั้งท้องนะครับเนี่ย ลำเขาเริ่มจะกลมแล้วนะครับ เนี่ย เริ่มจะเป็นดินสอแล้ว แต่ยังครับยัง ยังแปรๆอยู่ยังไม่เต็มที่ เขาจะเริ่มกลมเต็มที่ก็นู่นนะครับกันยาครับ ข้าวตั้งท้องนะครับระยะนู้นแหละ เราก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่ธาตุอาหารให้เขา เต็มที่นะครับคนจะท้องนะครับ ก็เหมือนกันนะครับข้าวจะท้องก็เหมือนกัน นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆครับเช้าตรู่เลย น้ำหมอกยังไม่ลงเลยนะฮะ น้ำหมอกน้ำค้างยังค้างอยู่ที่ใบข้าวอยู่เลยนะครับ ข้าวก็จะใบตั้งนะครับข้าวก็จะใบตั้งดีนะครับ ใบตั้งตรงนะครับแสดงถึงสุขภาพข้าวที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเนาะ นะครับ แต่บางจุดก็มีใบโค้งบ้างนะครับเนี่ยน้ำค้างมันเกาะอยู่ฮะ ก็มันก็ไม่ได้เขียวเสมอสวยงามทั่วทั้งแปลงนะครับเนาะ มันก็จะมีจุดที่ มีปัญหาอยู่บ้างอย่างจุดตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เป็นจุดที่เขินน้ำและหญ้าขึ้นนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ครับผมจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ เอ่อเขินน้ำนะครับ แล้วหญ้าวัชพืชค่อนข้างขึ้นเยอะตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ข้าวเราตรงนี้ไม่ค่อยงามนะครับ ผมก็ต้องมาปรับแต่งนะครับ เร่งปุ๋ยพ่นฮอร์โมนใส่ตรงจุดนี้เนาะ นะครับ เพื่อให้ข้าวเขา ฟื้นตัวขึ้นมาทันเพื่อนเขาเนาะนะครับ ส่วนวัชพืชผมก็พ่นยาเก็บครับ นะครับ พวก พวกขาเขียด พวกผักปอดนาอย่างเงี้ยมันมันมันเก็บง่ายครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ แต่โดยรวมคือประมาณนี้ครับ ทั้งแปลงนะครับ มันไม่ได้งามเสมอกันเปี้ย นะครับ ทั่วทั้งแปลงเนาะเพราะว่าพื้นเราก็ไม่พื้นนาเราก็พยายามปรับให้เรียบอยู่นะครับ พยายามอยู่นะครับ ในปีถัดไปก็จะดีขึ้นครับ ปัญหาที่เจออีกตอนนึงอีกตอนนี้ก็คือเรื่องของหนูนะครับ นะครับ แปลงที่ทุกท่านเห็นนี่คือแปลงของลุงผมนะครับ แปลงนี้ เป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยเหมือนกันครับ แต่เป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ มีปัญหาหนูกัดเป็นแหว่งๆเป็นจุดๆนะครับ นะของผมก็โดนเหมือนกันแต่โดนโดนไม่เยอะเท่าของลุงนะครับ ของลุงจะจุดที่มันงามๆนี่ครับหนูพุกมากัด กัดกินนะครับ ถึงแม้จะมีน้ำเยอะขนาดนี้นะครับ หนูมันก็กัดนะครับ เป็นช่วงที่หน่อข้าวโผล่ขึ้นมาในลำต้นมั้งครับ อืม หนูมันก็มากัดกินกัดเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับ ก็ต้องกำจัดหาทางกำจัดหนูนะครับ อาจจะใส่กับดงกับดักอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ไปดูกันอีกจุดหนึ่งครับ จุดที่ไม่ค่อยได้งาม หญ้าก็อาจจะขึ้นรกอยู่นะฮะ ก็ตัดไปสองรอบแล้วครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไม่ได้พ่นยาฆ่าหญ้าในคันแทนานะครับ ไม่ได้พ่นยา พ่นยาในคันนาครับ นะครับจุดนี้ครับ จุดที่ไม่ค่อยงามเนาะครับเนาะ นะครับ เอาทุกท่านดูนะครับ จุดที่งามก็งามนะครับ จุดที่ขี้ร้ายก็ขี้ร้ายนะครับ อ่ามันไม่ได้งามเสมอทั่วทั้งแปลงนะฮะ อันนี้คือ เอาให้เห็นสภาพจริงเนาะนะครับ จุดนี้ผมก็ต้องมาดูแลเพิ่มเติมนะครับ เป็นพิเศษเนาะนะครับ จุดที่มีใบเหลืองๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยขาดธาตุอาหารนะครับ ใบเหลืองปลายใบ บวนม้วนอีกงออย่างเงี้ยครับ ขาดโพแทสเซียม นะครับ เหลืองไม่เท่าเขียวไม่เท่าเพื่อนอย่างเงี้ยครับ หญ้าก็จะมีบ้างวัชพืชก็มีบ้างประปรายนะครับ อันนี้พ่นยาคุมแล้วนะครับ แต่ว่าเราขังน้ำได้ไม่เต็มที่เนาะ นะครับก็จะมีผักปอดนาขึ้นบ้างสามต้น นะครับ ทั่วทั้งแปลง ผัก หญ้าหักหญ้าหักขาวครับ นี่ครับ ก็เก็บได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไร พวกนี้จะไปพันรถเกี่ยวนะครับ ถ้าไม่เก็บออกนี่ก็คือลำบากนะครับรถเกี่ยวเกี่ยวยาก นะครับ อันนี้ก็สุดแปลงนานี้ อันนี้คือหนึ่งไร่นะครับ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ คัดพิเศษ นะครับเบอร์รวงยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรวงกันเนาะช่วงที่ออกรวงมาเขาจะรวงเขาจะเป็นยังไง นะครับ วันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ